ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ทางเข้าชุมแพครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 13:23 น.ของวันที่ 6 เดือนมิถุนายน ปี 2021 นะครับ ไปต่อไม่ไหวครับ ฝนตกอย่างหนัก ไม่กล้าไป อันตราย ก็มีรถเขาขับไปกันอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไปกันช้าๆ มองไม่เห็นทางครับ ผมก็เลยต้อง จอดรถหยุดไปก่อน ดูนู่นน่ะ ขาวโพลนไปหมดเลยฝนตก ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไม่อยากจะฝืนไป พอเมื่อกี้ใช้ความเร็วมา ปกติก็จะขับ 80 ครับ แต่ว่ามันขับ 80 แล้วมันไม่ได้ควบคุมรถยากไปหน่อยก็เลยต้องหยุด มอเตอร์ไซค์ยังต้องจอดพักเลย <laughs> ไม่จะไปต่อ จอดใต้ต้นไม้อันตรายนะลมแรงๆอย่างเงี้ย นี่เริ่มเบาลงหน่อยละ เมื่อกี้หนักกว่านี้มากเลย ข้างหลังมีรถมาจอดเพิ่มอีกคัน โอเค งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ จากช่องวีรชาติธรรมสูตรนะครับ